สวัสดีครับผม TheBew นะฮะ คลิปนี้ผมจะมารีวิวหนังสือการ์ตูนเรื่อง เพื่อนพระเอกอย่างผมจะกลายเป็นหนุ่มสุดฮอตได้ยังไง เล่มจบนะครับผม นะฮะ โอเค สำหรับเรื่องนี้ก็ ทำเป็นฉบับมังงะแค่สองเล่มเนาะที่เหลือก็ไป ตามอ่านในนิยายเอา นะครับผม นะฮะโอเคครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลางั้นเราไปรับชมเนื้อหาข้างในกันได้เลยนะครับผมไปฮะ โอเคครับมาถึงส่วนของเนื้อหาข้างในกันเลยนะครับผม นะ นี่ครับส่วนของปกด้านหน้า เล่มที่สอง เนี่ยมีเขียนว่า เล่มจบนะฮะ โอเค โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไป แกะซีลออกกันเลยนะฮะ มันครั้งนี้ อืม โอเคครับหลังจากที่แกะซีลแล้วเราก็เปิดดูข้างในกันเลยนะฮะ แรกก็ไม่มีอะไรเนาะ โอเค เหมือนเดิมฮะ เราเอาปกข้างนอกออกมา โอเคผมจะเปิดไปเรื่อยๆเนาะ เหมือนจะมีตัวคอนเสิร์ตมาเนาะ อืม เหมือนเรื่องจะจบแล้วเนาะ เฮ้ยแบบ โอเค จบแล้ว โอเคครับ ก็จบกันไปแล้วนะสำหรับการรีวิวหนังสือการ์ตูนเรื่องเพื่อนพระเอกอย่างผมจะกลายเป็นหนุ่มสุดฮอตได้ยังไง เล่มจบนะครับผม นะฮะ โอเคครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะฮะ เอาแล้วก็ถ้าใครอยากจะหาอ่านเนื้อเรื่องต่อก็ไป หาอ่านได้ในฉบับนิยายนะฮะ โอเค โอเคครับ งั้นคลิปนี้ก็ไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันเนาะ โอเค ไปละ บาย